ข้างบ้านนะคะ
ไปเลย ไอ้แจ๊คจะกลับไปแล้วเหรอ
ค่ะไปแล้วค่ะ ไปเดินเดินไปฝั่งนู้น ไม่ต้องอ้อมมาทางนี้ ไปเดินมา
แจ๊คกลับที่ไหนจะ
ครับ ฮะ
น้องก็เกี่ยวกับโจโจน่ะ
ไปเข้าไปเข้าไป เข้าไป เดินเข้าไปหาน้อง เอาไปหาน้องไปดูแม่จะตัด เอาไปเดินไป รถจะชนโอ
แล้วเหรอ จะจับของดีกว่านี้เหรอ
ฮะหนอนผีเสื้อ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหนอนผีเสื้อกันนะคะอ่ะอยู่ตรงไหนไปเดินไปดูซิมีไหม
ต้องกองกอ
เออ ของป๊าป๊านั่นแหละ
เราไปตามหาดอก
<laughs> นี่ก็อ่างปลา
ตามหาแล้
ข้างบ้านเรานะคะ
ว
เดี๋ยวเราจะตามหาอะไรนะ ตามหาหนอนผีเสื้อกันค่ะ ไปดูกันมีหรือเปล่า
นี่ไงเราอีกตัวอยู่นี่
หาอยู่ไหนนะ
นี่ไง
<laughs> หนอนผีเสื้ออยู่นี่ เราจะพาไปดูนะคะทุกคนมีหรือเปล่า <laughs> ต้นมะนาวข้างบ้านเลยค่ะ เด็กอยากเจอหนอนผีเสื้อ
ตามเหรอ
ค่ะอย่าไปใกล้นะมันคันนะ แม่ดูดิมันมีตรงไหนมันไปแล้ว โอ้โหโตเบลอเลยค่ะทุกคน อะไร
แม่
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนอนค่ะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย มากินอันเนี้ย มากินต้นอะไรมะนาวค่ะ มีอีกไหมดูดิ
แม่แจ๊กกับอุ้ม
อุ้มทำไม
อุ้มพี่รู้ดอกเหรอ
แม่จะตัดอ่ะแม่จะตัด
แม่จะกัดกับ
แม่จะตัดถอยออกมา โอ้ใครเอาอะไรมาใส่ในอ่างปลาปะปัน
ไอเอาอะไร เอาไปเอาอ่า
อืม ใครอยาก
จะเหรอ เอาไปปลาเหรอ
หนามจุนโตมาทางนี้ นั่นแม่ต้นหนามอะตะถอยมา
โอ้ย
โอ้ยนั่นแหละถอยมา ถอยออกมา
โอ้ย
<laughs> นี่มาทางนี้ลูกมันไม่มีหนามนี่เออ
นี่
<laughs>
นี่ น้องก็อุ้มเหรอจะดูหนังดีด้วยเหรอ
เดี๋ยวแม่ตัดให้เดี๋ยวแม่ตัดให้
จะอุ้มหนัง
รอตรงนั้นเดี๋ยวแม่ตัดให้
หนังอยู่ก้ำบงเหรอ
แม่จะตัดหนอน
แม่จะตัดเหรอ แม่จะตัด พ่อ
โอ้ย
รักกลับไหมกลับตังไกลไหม
กันโอ้ย หืม ดังปุ๊วันนึง นี่ค่ะ อุปกรณ์เราเดี๋ยวเราจะตัด
นี่กระดาว
<laughs>
หน้าน้ำ กระดาวกันหน้าน้ำ ตาจีตัก จีตักสองเด็ก เอ็มจริงใจไหมเหรอ
แม่ก็กลัวเหมือนกันนะไม่ใช่แม่ไม่กลัว
ตักดักน้อง เอายาตักก่อน
ตัดหนอนนั่นแหละ
ตักน้อง
<laughs> ตัดกิ่งใหญ่ๆเลย
แต่ใหญ่ๆเหรอ ตักใหญ่ๆเหรอ
โอ้ย
ว้าว
ถอยถอยถอยจากตะกร้า จะวางใส่ตะกร้า โอ้ เห็นไหม จะจับนะมันคันนะ มันคันนะ คันนะจับมันนะ
ฟังดีตัวเหรอ
หนอนผีเสื้อ
นี่ไง นี่ไงหางดีตัว
อืม
วิ่งเหรอ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
นี่หนูงงไหม
เออ
จริงเหรอ ไอ้นี่หนู
ห้ามจับมันนะห้ามไปจับมันนะเข้าใจไหม
ก็ไป นี่หนูไหมอ่ะ ไอ้นี่หนู
แม่ตั้งขึ้นให้ มาดูทางนี้สิตา
กี่ตัวเหรอ
นี่ค่ะ
นี่ดอกไม้อ่ะ กินดอกไม้อ่ะ กินดอกไม้อ่ะ
<laughs> กินไม่เป็นหรอกลูกหนอนผีเสื้อ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงให้ดูนะคะอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบา
ไม่ไป
ย
แล้ว
บ๊ายบายไม่เอา อย่าไปใกล้มันนะมันคันนะแม่บอกไว้ก่อนนะ
เอาตัวเหรอ
ใกล้มันนะคันนะ
ตุ๊กตานะตั้งกอง
อืม
ตัวเหรอ ตัวเหรอ ตัวเหรอน้องเหรอ
หนอนผีเสื้อ
กล่องตัวเหรอ
ค่ะหนอนผีเสื้อ
ปากของผีเสื้อเหรอ
ค่ะ
ผีตัวเหรอตัวก็กลางเหรอ น้องก็กินก็กินเป็นของเขานะ ไม่ได้นะ